สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับวันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษนะครับในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 1 ครับศาสนาศีลธรรมจริยธรรมหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและหลักคำสอนของศาสนาต่างๆสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่อง พุทธศาสนสุภาษิตนะครับซึ่งคำว่าพุทธศาสนสุภาษิตนั้นหมายถึงคำสอนที่กล่าวไว้ดีมีความไพเราะซึ่งเป็นคำสอนที่ชาวพุทธควรนำไปเป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสุขในชีวิตนั่นเองนะครับผม มาดูพุทธศาสนสุภาษิตคำแรกเลยครับ วิริเยนะทุกขมัจเจตินะครับเขียนแบบภาษาบาลีนะครับมีพินทุและนิคหิตนะครับ ความหมายของมันก็คือ คนจะผ่านพ้นความยากลำบากได้เพราะความเพียร ทีนี้เรามาดูความหมายของความเพียรครับความเพียรคือ ความพยายามความมุมานะนะครับหรือมุ่งมานะนะครับอดทนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จเช่นการเรียนหนังสือการทำงานหน้าที่เหล่านี้นะครับต้องใช้ความพยายามจึงจะสำเร็จความเพียรจึงเป็นหลักธรรมสำคัญที่ช่วยเกื้อหนุนเราให้ฝ่าฟันปัญหาหรือความลำบากต่างๆให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ ครูทิศขอยกพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 9 นะครับเรื่องพระมหาชนกนะครับ เป็นตัวอย่างความเพียรนะครับ เป็นแบบอย่างในความเพียรนะครับคือพระมหาชนกเนี่ย ว่ายน้ำข้ามทะเลนะครับ7 วัน 7 คืนนะครับจนนางเมขลาเนี่ยมาพบเข้า นางเมขลาเนี่ย ก็ยังไม่ช่วยเลยนะครับก็ถามก่อนว่าทำไม ทั้งที่ยังไม่เห็นฝั่งเนี่ย ทำไมยังต้องว่ายน้ำอยู่อีก ไม่ยอมแพ้แล้วก็ปล่อยตัวเองจมลงไปในทะเลเลยล่ะพระมหาชนกก็ตอบว่าตราบใดที่เรายังมีแรงเราก็จะเพียรพยายามว่ายไปเพราะว่าการที่เราว่ายไปเรื่อยๆเนี่ยสักวันหนึ่งก็จะถึงฝั่งนะครับแต่ว่า ถ้าไม่พยายามเลยเนี่ยก็มีแต่ทางเดียวคือทางตายแน่นอนนะครับผม ขอยกตัวอย่างเรื่องพระมหาชนกนะครับนักเรียนไปหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือไม่ก็ search เอานะครับเป็นเรื่องย่อมีรูปประกอบนะครับผม ต่อมาครับคำที่2ครับ ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโตนะครับ แปลว่า ปัญญาคือแสงสว่างในโลกนะครับผม ปัญญาความหมายความปัญญาของคำว่าปัญญาคือความรอบรู้ในวิชาการต่างๆนะครับ ปัญญาเป็นสิ่งสำคัญทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆและสามารถบรรลุจุดมุ่งหมายในทางที่ดีได้นะครับ ปัญญาจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราไปถึงเส้นทางที่มุ่งหวังไว้นั่นเอง นะครับสำหรับ ตัวอย่างนะครับก็คือการเล่าเรียนนะครับคือการเรียนจนเป็นบัณฑิตนั่นเองนะครับก็คือเป็น พูดง่ายคือเปรียบเสมือนผู้มีปัญญานั่นเองนะครับผมแต่ว่าการจะใช้ปัญญานะครับก็คือต้องความเพียรที่ประกอบด้วยปัญญาย่อมทำให้ชีวิตสมบูรณ์นะครับเรามีความเพียรอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีปัญญาควบคู่ด้วยมีปัญญาควบคู่ด้วยไม่มีปัญญาอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีความเพียรควบคู่ด้วยนะครับผม ทีนี้เราลองมาทำ ใบงานนะครับผมให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์นะครับที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามนะครับครูที่ยกสถานการณ์2สถานการณ์นะครับข้อ 1.1 และ 1.2 นะครับ ขอไปที่ลืมเปลี่ยนเลขให้นะครับผม คือข้อ 1.1 และ 1.2 นะครับครูที่ลืมเปลี่ยนเลขขอโทษจริงๆนะครับ คือมีเรื่องของเพชรกับเรื่องของปิตินะครับให้นักเรียนอ่านนะครับแล้วก็ตอบคำถามเวลาตอบนะครับนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์แบบนี้ไปนะครับให้นักเรียนทำในสมุดแบบนี้ครับ คือเขียนชื่อไม่ต้องทำในสมุดครับขอไป ดึงกระดาษมาสักหนึ่งแผ่นในวิชาประวัติศาสตร์หรือวิชาสังคมครูที่ก็ได้นะครับแล้วก็เขียนชื่อเลขที่ชั้นเขียนวันที่ด้วยนะครับนักเรียนเขียนว่าใบงานที่11วิชาสังคมศึกษานะครับแล้วก็หัวข้อเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตนะครับแล้วข้อ1ตอบเลยข้อ2ตอบเลยคือเอาพุทธศาสนสุภาษิตนะมาจับคู่กับเรื่องที่ครูอาทิตย์ ให้ดูเมื่อกี้นะครับว่าพุทธศาสนสุภาษิต ข้อนี้เหมาะกับ เรื่องใดง่ายนะครับ ก็มีแค่2อันก็จับคู่ให้ถูกแค่นั้นเองนะครับผมมีแค่2คำนะครับพุทธศาสนสุภาษิต ก็เสร็จแล้วก็ส่งที่ครูประจำชั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูประจำชั้นจะ นำมาให้ครูอาทิตย์นะครับอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่และก็ชั้นนะครับนักเรียน ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่เขียนมานะครับหลายใบงานเลยเนี่ยไม่เขียนมาครูอาทิตย์ ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้นะครับอย่าลืมทำงานด้วยนะครับนักเรียน ถ้าความรู้ไม่พอนะครับ ที่คิดว่าครูอาทิตย์สอนโอ้ยังไม่รู้เรื่องเลยนักเรียนก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนวิชาพุทธศาสนาป .5 นะครับหน้าที่ 48-49 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้อลืมไปเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ